สวัสดีค่ะ จากร้านธนภูมิการเกษตรนะคะ เครื่องหยอดตารวงข้าวทองค่ะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่นะคะ ก็เป็นอะไหล่นะคะ อะไหล่ขาขาลูกปืนนะคะ อันนี้เป็นตัวเดินตามนะคะ ลูกค้าขนาดจานอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ก็แล้วก็ถ้าเกิดเป็นรถไถนั่งขับนะคะ ขนาด สิบสอง นิ้ว ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าเก่านะคะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเกิดลูกค้า อ่าสนใจนะคะ ขาลูกปืน สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ นะคะ ก็ ตามภาพเลยนะคะลูกค้า โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ